วิธีปั้นพอร์ตจากพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่ 10 เหรียญสู่ 10,000 เหรียญ สวัสดีครับผม OXY OXY Trade บันทึกการเทรดของ OXY นะครับ ก็คลิปนี้เนาะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ mindset และวิธีการปั้นพอร์ตกันครับ จากพอร์ตขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับไปสู่ขนาดพอร์ตใหญ่ๆเนี่ยเราต้องมี mindset และมีกระบวนการมีวิธีการอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ Eightcap Eightcap
เป็นโบรกเกอร์เจ้าแรก ๆ ที่พาเทรดเดอร์ไทยเข้าไปเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ได้ ซึ่งดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วยังได้รีวิวการโหวตจากเทรดเดอร์บนแพลตฟอร์ม TradingView ด้วย ด้วยสกอร์ที่สูงมาก Eightcap โดดเด่นที่สุดในด้านการเทรดทองคำซึ่งมีค่าสเปรดที่แคบมาก ๆ เลยนะครับในตลาดเพียงแค่ 12 จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติม เทรดได้ทุกกลยุทธ์ไม่มีเงื่อนไขในการถือออเดอร์ จะถือสั้นเปิดปิดเพียงเสี้ยววิ หรือจะถือยาวข้ามเดือนข้ามปีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมีความเสถียรมากในการส่งคำสั่งซื้อขายเพียง 0.004 วินาทีเท่านั้นเอง สภาพคล่องระดับพรีเมียมเลยนะครับ
และข่าวดีสำหรับพี่น้องเทรดเดอร์ชาวลาว สามารถเปิดบัญชีกับทาง Eightcap ได้แล้ว เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหากันแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนเนื้อหาตรงนี้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเพียงมุมมองส่วนตัวแล้วเป็นมุมมองใน ความคิดของผมเองเท่านั้นนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากการอยู่ในตลาดนี้มา พอสมควรนะครับก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะก็เลยจะเอามุมมองบางอย่างมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับว่ามันมีมุมมองแล้วก็มีวิธีการมีกระบวนการมีความคิดมี mindset อะไรบ้างที่เราจะ ผ่านเข้ามาสู่กระบวนการจากพอร์ตเล็กเนี่ยเข้ามาสู่พอร์ตใหญ่ได้นะครับ อ่ะก็เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่แรกเริ่มสำหรับการเข้าสู่วงการเลยเนาะก็ย้อนกลับไปประมาณ 8-9 ปีที่แล้ว ทุกคนเข้ามาในตลาดผมเองเข้ามาในตลาดก็เหมือนกันคือเริ่มต้นจากการทดลองเทรดนะครับก็คือเติมมาเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่โบรกเกอร์เขาสามารถให้เติมได้ก็ประมาณ10เหรียญ20เหรียญอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นผมจะยืนที่ประมาณ10เหรียญแล้วกันประมาณ300กว่าบาทนะครับก็อันเนี้ยมันคือผมมองว่ามันเป็นเงินพอร์ตเล็กหรือว่าเป็นจำนวนเงินน้อยที่สุดที่เราน่าจะเติมกันแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าตรงนี้มันเป็นพอร์ตเล็กที่สุดที่เราจะเริ่มทำการปั้นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก10เหรียญไปสู่10,000เหรียญเนี่ยนะครับเราต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ต้อง มีการคิด แล้วก็มีการวิเคราะห์อะไรยังไงบ้างนะครับเรามาดูกันเนาะก็เหมือนที่บอกนะว่าอันนี้มันเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันถ้ามันไม่ตรงกับจริตหรือว่าไม่ตรงกับความคิดเห็นของเพื่อนๆก็ สามารถทดลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับแชร์มุมมองแชร์ไอเดียกันได้แล้วกันนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่เข้าสู่ตลาดมาเลยแล้วกันเข้าสู่ตลาดมาเนี่ยนะครับแน่นอนว่า key to success หรือว่า key success ของการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะเท่าที่เราเคยผ่านหูกันมานะครับแต่มันจะมีองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆอะไรอีกภายในเนี่ยซึ่ง ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรพวกนั้นเนาะแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีในส่วนของ technical analysis ที่เราต้องรู้ใช่ไหมครับ ตัวของ money management emotional นะครับ แล้วก็ตัวของ physiology นะครับ แล้วรวมไปถึงเรื่องของ mindset ในการเป็น trader ด้วยนะครับอ่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนเข้ามาเนี่ย จะให้ความสำคัญกับเรื่องของ technical analysis กันซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะหลายๆคนก็จะไปเน้น technical ใช่ไหม อย่างผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่หมกมุ่นกับ technical เช่นกัน ผมเป็นเหมือนที่เคยเล่าเนาะก็คือเป็นเหมือน perfectionist เหมือนกันเนาะพยายามหาระบบที่ดีที่สุด หาเทคนิคที่ดีที่สุด แล้วหาอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดเพื่อที่จะมาตอบโจทย์เราอะนะครับ ตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหาหรือแก้ข้อสงสัย ในการแพ้หรือในการชนะ คือพยายามหาเหตุผลมากจนเกินไปนั่นแหละนะครับซึ่งพออยู่มาสักพักหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่าเทคนิคมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งซ้ำๆหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าออเดอร์เท่านั้นเองทำยังไงให้เรามองกราฟออกทำยังไงให้เราหาจุดเข้าได้ แล้วทำยังไงให้เมื่อเราเปิดกราฟมาอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ สัปดาห์หน้าเดือนหน้า และยังปีหน้าเรายังสามารถมองกราฟได้เหมือนเดิม และเข้าได้เหมือนเดิม ซึ่งมันก็จะรวมไปถึงเรื่องของการพิจารณา win rate อะไรพวกนั้นเนาะอันนี้ผมไม่พูดถึงนะ แต่ว่าผมพูดถึงแก่นของมันเฉยๆนะครับ นั่นคือ technical analysis นะเป็นจุดที่เราจะต้อง ใช้ในการ bias ทิศทางในการที่เราจะเทรดใช่ไหมหา trigger แล้วก็หาอะไรหลายอย่างรวมไปถึงเรื่องของการจะบริหารต่อไปในการเข้าด้วย ไม่ว่าจะเป็น swing trade day trade อะไรเงี้ยมันจะอยู่ใน technical analysis นะครับ แต่ แน่นอนว่ามันอยู่บนพื้นฐานของ probability หรือว่าความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีเทคนิคใด ๆ มันที่จะแบบว่า สามารถทำให้เราได้กำไร 100%หรือว่าสามารถเทรดชนะตลาดเนี่ยนะครับ win rate 100%ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเราต้องการที่จะพิสูจน์สูตรจนเกินไปเนาะเอออย่างผมก็สายเป็นวิศวะมาใช่ไหมสายวิทย์มา เรา ติดอะไรที่เรารู้สึกว่า เราอยากจะพิสูจน์สูตรนะครับ เราพิสูจน์ว่าทำไมตรงนี้เราถึงแพ้ หาเหตุผลว่าทำไมเราถึงแพ้ทำยังไงเราถึงจะชนะในจังหวะนี้ ซึ่ง ตลาดมัน dynamic ครับ มันมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา มันมี ปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันนอกเหนือจากตรงนั้นที่เราไม่สามารถที่จะมาพิสูจน์สูตรเป็นตัวเลข หรือว่าเป็นการคำนวณหรือเป็นสูตรที่มันตายตัวได้ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่100%นะครับ ไม่ว่าในตลาดเทรดหรือว่าในชีวิตจริงในเรื่องใด ๆ ก็ตามเนาะอ่ะเรื่องต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ money management นะครับ money management มันเป็นเหมือน การที่เราจะเริ่มเอา เทคนิคเราเนี่ยนะครับแล้วมาทำยังไงล่ะให้พอร์ตเรามันโตขึ้น แล้วทำยังไงล่ะให้เราจะปกป้องความเสี่ยงของเรานะครับทำยังไงเราถึงจะ เทรดได้นานขึ้นทำไงเราถึงจะ อยู่รอดในตลาดได้ เรื่องของการบริหารเงินทุน เรื่องของการจัดสรรเงินจัดสรรกำไรนะครับ มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ strategy ในเรื่องของ math เรื่องของการใช้ money management strategy ด้วยนะครับ อันนี้มันก็จะไปเรื่องของ grid เรื่องของ close system เรื่องของการ betting เรื่องของการ farming อะไรพวกนี้มันก็อยู่ใน money management หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ emotional เนาะหรือว่า emotion เนี่ยนะครับเรื่องของอารมณ์สภาพอารมณ์สภาพจิตใจนะครับเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดและรวมถึง mindset ในการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์หรือจะเป็น full time หรือเป็น prop firm trader ด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราต้องไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะเพื่อนๆจะไปแตกแยกย่อยอะไรจะให้น้ำหนักอะไร กันตรงไหนเนี่ยมันแล้วแต่คนบางคนอาจจะบอกว่าเทคนิคเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดนะครับมันต้องเป็น money management ต้องเป็น physiology นะครับหรือว่าต้องเป็น mindset นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าทุกๆอย่างอ่ะมันเป็นเหมือนโดมิโนมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะครับผมให้ความสำคัญ พอๆกันนะ ในมุมมองส่วนตัวผมนะเพราะว่าอะไรครับหลายคนบอกเอ้ยเทคนิคมันแค่ 25% หรือว่าแค่ 10%เท่านั้นมันต้อง money management สิมันถึงจะอยู่รอดในตลาดได้นะครับแล้วมันก็รวมถึงอารมณ์แต่ผมมองว่ามันเป็นโดมิโนครับถ้าไอเนี้ยล้ม หรือว่ามันไม่สอดคล้องกับตัวเรา มันจะสืบ เนื่องไปจนถึง emotional แล้วมันจะไปทำให้วินัยเสียเรื่องของ mindset เสียแล้วก็มันก็จะทำพลอยทำให้ตัวของ money management เราเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนโดมิโนครับ แต่ถ้าเทคนิคเราดีแล้วเรา ใช้การ MM เนี่ยผิดวิธีนะครับมันก็ทำให้เรา เกิดการสูญเสียหรือเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็มันเชื่อมโยงกันไปหมดนะครับผมมองว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมให้แต่ละอันเนี่ยมันมีค่าเฉลี่ยที่เท่าๆกันละกัน แต่เพื่อนๆจะใช้ อันไหนหรือจะให้น้ำหนักอันไหนเนี่ยเป็นพิเศษเนี่ยอันเนี้ยเราต้อง วนไปที่เรื่องของการรู้ตัวเองก่อนผมเคยทำพอดแคสต์เนาะในเรื่องของ การรู้ตัวเองเนาะหรือว่า Mission to Full Time นะครับลองไปดูกันได้นานมากละ ก็ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น ตัวที่ตั้งต้นเลยเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนยังไงเราต้องรู้ก่อนว่าอุปนิสัยพื้นฐานของเราเป็นคนแบบไหนนะครับเทคนิค ที่เราควรจะใช้คือแบบไหน Money Management ที่เหมาะเฉพาะเจาะจงกับเราควรที่จะใช้เนี่ยเป็นแบบไหน อันนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของ ทั้งหมดเลยนะครับจุดเริ่มต้นของทั้งหมดเลยนะครับโอเคซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกอะไรใน part นั้นเนาะถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับถ้าอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับพอดแคสต์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ mindset trade แบบนี้นะ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการปั้นพอร์ตจากพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่นั่นเองเนาะจากพอร์ตเล็กๆอ่ะ ไปจนถึงแบบ big size เลยนะครับเรามีการบริหารจัดการ ยังไงบ้างนะครับที่เราควรที่จะมีใช้คำว่าควรที่จะมี นะครับโอเคไหมแล้วก็เป็นมุมมองของผมแล้วกันผมจะพูดถึงองค์รวมโดยรวมนะโอเคต่อมาเราจะพูดถึง key สำคัญในการปั้นพอร์ตนะครับ key สำคัญในการปั้นพอร์ตเลยตั้งแต่พอร์ตเล็กๆเลยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยเนาะสิ่งแรกเลยนะแน่นอนนะครับมันคือเรื่องของ knowledge นะครับหรือว่าเป็นพวก skill set อะนะครับที่เราจะเอามาวิเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็น SMC ICT Elliott Wave นะครับ RTM หรือว่าเรื่องของ Indicator เรื่องของ Dow Theory อะไรแล้วแต่เนาะ Wyckoff อะไรเงี้ยนะครับก็เยอะแยะมากมายในท้องตลาดนะครับ Harmonic อะไรเงี้ย มีเยอะมากๆ ทุก ระบบหรือว่าทุกเทคนิคมันมีข้อดีและข้อเสีย มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไป เราต้องทำการศึกษาเรียนรู้แล้วเอาตัวที่มันเหมาะกับเราที่สุด ตัวที่เรารู้สึกว่าตัวนี้แหละคือ key point สำหรับเราอ่ะมันคืออันเนี้ยคือสิ่งที่ตอบโจทย์เรา สิ่งที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา สิ่งที่ตอบโจทย์ต่อการ ทำงานของเรา ตรงนั้นแหละเราค่อยเอาหยิบตรงนั้นมาใช้นะครับระบบใดก็แล้วแต่ ซึ่งเพื่อนๆจะมีระบบของเพื่อนๆเอง แต่ละคนจะมีระบบเทรดเป็นของตัวเองนะ แม้ว่าเราจะเห็นเทรดเดอร์เห็น influ เห็นอะไรก็แล้วแต่ที่โพสต์ลงในโซเชียลต่างๆนะครับโชว์กำไรใช้ระบบนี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 ้ แต่ทุกคนมีระบบเป็นของตัวเองนะครับ ทุกคนมีระบบเทรดที่มันสอดคล้องกับตัวเองอยู่นะ เรานำสิ่งที่เขาเทรดเนี่ยมาเทรดเองก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะ success เหมือนเขานะครับ เราจะต้องมีการปรับปรุงหรือว่าจูนอะไรสักอย่างที่มันเข้ากับเรา ต่อมานะครับ สิ่งที่ 2 เลยที่เราจะต้องมีเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ emotional เนาะ อันเนี้ยคือผมรวมเลยนะ emotional เนี่ยมันรวมถึงเรื่องของการ MM เรื่องของการ บริหารจิตใจและบริหารอารมณ์ด้วยนะครับผมอิงไปเงี้ยคืออันเนี้ยใช้สมองนะครับ <laughs> อันนี้ใช้สมอง ส่วนอันเนี้ยใช้ใจนะครับเรื่องของจิตใจกับเรื่องของความรู้เรื่องของสมองเนี่ยนะครับอ่ะตอนแรกเนี่ยนะครับตอนพอร์ตเล็กๆเนี่ยมันก็จะมาในมันควรที่จะ balance กันนะครับ มันควรที่จะ balance กัน balance กันคือยังไงนะครับ balance กันคือ เงินทุนเราน้อย เราควรที่จะมีความรู้และความเสี่ยงเนี่ยที่มันเท่ากับ เท่ากัน เข้าใจไหมเดี๋ยวผมไปอีกภาพหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือสมมตินะครับว่าเรามีขนาดพอร์ตที่ยังเล็กอยู่ เราต้องการที่จะปั้นมันนะครับจากขนาดพอร์ตที่เล็กตามต้นทุนของเราไม่ว่าต้นทุนเราจะเท่าไหร่ก็ตามนะ สมมติอ่ะอาจจะเริ่มที่ 10 เหรียญถึง100เหรียญผมถือว่าเป็นขนาดพอร์ตเล็กนะ เพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับต้นทุน ถ้าใครมีทุนเยอะหรือว่ามี ขวัญถุงเยอะเนี่ยก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่อันเนี้ยคือถือว่าเป็นขนาดพอร์ตที่ basic พื้นฐานทั่วไปนะครับ สิ่งที่เราจะมีเลยนะครับ คือเรื่องของ สมองความรู้แล้วก็เรื่องของจิตใจใช่ไหมครับ ที่มันควรที่จะมีในขนาดพอๆกันเนาะถ้าเรามีทุนน้อยแล้วเรามีความรู้น้อยเนี่ยนะครับ มีทุนน้อย ไม่พอมีความรู้น้อยด้วย เราดันจะมาใจใหญ่นะครับ จะใช้ หลอตเยอะจะใช้ ความเสี่ยงเยอะเนี่ยนะครับ แน่นอนว่ามันก็ไม่สอดคล้องกันใช่ไหมมันก็ไม่สอดคล้องกันดังนั้นเนี่ยมันก็ง่ายต่อการสูญเสียนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะความรู้เรายังน้อยมากเลยอะความรู้เรายังน้อยมากเลย เราตื้นเขินกับตลาดเรายัง ขาดประสบการณ์ครับ แล้วเราใช้ความเสี่ยงที่มันเยอะจนเกินไป แน่นอนว่า มันมีโอกาสในการส่งผลถึงการพอร์ตแตกอยู่แล้วนะครับ การพอร์ตแตกอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราสิ่งที่เราควรจะพัฒนาในช่วงนี้นะครับ มันคือเรื่องของการเพิ่มความรู้นะครับ เพิ่มความรู้ จิตใจเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ จิตใจไว้ก่อน เราต้องเพิ่มความรู้ก่อน เมื่อความรู้เราเยอะขึ้นแล้ว เราจึงจะสามารถทำให้ไอ้เงินน้อยๆเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นเงินเยอะได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำเลยคือ ในช่วงของเงินทุนน้อยเนี่ยนะครับ อารมณ์หรือว่าความรู้สึกในการสูญเสียหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะ ยังมีไม่เยอะนะครับ มันก็ยังมีน้อยตาม ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้อะไร high risk ได้นะครับ ใช้ high risk ได้ ผมแนะนำอยู่ที่ คือถ้าฝึกฝนอยู่อะถ้าอยู่ในระดับฝึกฝนก็อาจจะเปิดสัก 1% 2% 3%ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเราเริ่มมีความรู้แล้วเรายอมสูญเสียได้คือ 10 เหรียญอะ10 เหรียญมันไม่ได้เยอะนะครับ ถูกไหม ถ้าเทียบกับ เงินทุนที่เยอะๆมากอะ10 เหรียญ สมมติว่า 10 เหรียญสำหรับ100เหรียญก็คือ 10%ถูกไหม เราสามารถที่จะ take risk 10%ได้ เพื่อที่จะทำให้ 10%เนี่ยมันโตขึ้นได้นะ ดังนั้นเนี่ยในตอนที่ทุนน้อยเนี่ยเราควรที่จะใช้ risk ที่มันเยอะขึ้นหน่อย ไม่งั้นเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไร แต่แน่นอนว่า risk แต่ละคนมีไม่เท่ากันนะผมเข้าใจนะครับคือบางทีอ่ะ จิตใจแต่ละคนก็มีไม่เท่ากัน ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ใจบางเหมือนกัน รู้สึกเสียนิดหน่อยผมเริ่มมีอารมณ์เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยผมถึงจะวนกลับไปเรื่องของการรู้จักตัวเองนะครับ ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ ใจถึงไหมหรือว่าเป็นคนที่ใจบางนะครับ ถ้าเรา ใจไม่ถึงอ่ะนะครับ ใจอ่อนๆนะเรารู้สึกว่าเราเสีย 2% 3%เนี่ยนะครับ10 เหรียญ5 เหรียญเรารู้สึกว่าใจเรามันสั่นแล้วมันไม่ใช่ละอะไรเงี้ยมันส่งผลต่ออารมณ์ส่งผลต่อความรู้สึกของเรา เราก็ไม่ควรที่จะไปใช้ความเสี่ยงแบบ100เหรียญ50 เหรียญหรือว่าไปแบบ all in ไป betting เยอะๆเลยนะครับ เราควรที่จะถดมาให้รู้จักกับอารมณ์ของตัวเองก่อนนะครับ เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองและรู้จักตัวเองก่อนนะครับ พอไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับมันเริ่มคงที่แล้วเราเริ่มสามารถที่จะเทรดได้แล้วนะครับ เริ่มสามารถที่จะทำให้มัน สม่ำเสมอได้ละ เราค่อยเพิ่ม risk ไปก็ได้ตามเงินทุนนะครับ ค่อยเพิ่ม risk ไป ค่อยขยาย risk ไปนะครับ แล้วพอร์ตเรามันจะโตขึ้นเร็วมากนะครับ พอร์ตเรามันจะโตขึ้นเร็วมาก อาจจะใช้เทคนิคในการ compound ก็ได้นะครับ ผมไม่แนะนำการ all in นะ ผมว่า compound ยังดีกว่านะครับหรือว่าการเขาเรียกว่าการ double risk นะครับ ขึ้นไปเนาะแบบ dynamic risk นะครับก็คืออาจจะเป็น 1%ชนะ 2 ครั้งเพิ่มมาเป็น 2%ซึ่ง 2 ครั้งเนี่ยไม่ใช่ 1 ต่อ 1 นะ อาจจะเป็น 1 ต่อ 2 1 ต่ออะไรเงี้ยชนะเพิ่มไปอีก โอเค เพิ่มมาเป็น 4%ถ้าแพ้ 4%ถดลงมาเหลือ 1%อะไรเงี้ยเนาะมันจะเป็นเรื่องของการ MM แล้วนะครับ เป็นเรื่องของการ MM ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะ ไม่ได้ลงลึกในเรื่องของการ MM แบบนั้น หรือว่าเรื่องของ Money Management Strategy นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อขนาดพอร์ตเราใหญ่ขึ้นแล้ว เราสามารถปั้นพอร์ตได้แล้วนะครับ ปั้นพอร์ตได้ระดับหนึ่งแล้วนะ เราก็ควรที่จะ เริ่มลด ขนาด risk ลงตามอารมณ์ของเราเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าอันเนี้ยที่ผมทำรูปเนาะคือสมองเนี่ยเท่าเดิมละแต่สิ่งที่เราต้องใหญ่ขึ้นคือหัวใจนะครับหรือว่าใจเรามันจะใหญ่ขึ้นเองนะครับใจมันเราจะใหญ่ขึ้นเองเนาะคือตอนแรกๆอ่ะที่ผมไม่แนะนำให้ทำแบบการ all in หรือว่าการ betting นะครับเพราะว่ามันจะส่งผลต่อสภาวะอารมณ์แล้วมันจะส่งผลต่อความเสถียรของการเทรดด้วย พอเราพอร์ตโตขึ้นเราไม่สามารถที่จะไป all in หรือว่าไป bet ได้แล้วเราลองสังเกตดูก็ได้ครับในสื่อในโซเชียลเนาะเขาสามารถทำกำไร 1,000% หรือว่า 10,000% แต่ว่าลองดูทุนตั้งต้นทุนตั้งต้นคือ10เหรียญใช่ไหมครับ แล้วเคยเห็นคนที่เฮ้ย10เหรียญไปหมื่นเหรียญทำไมหมื่นเหรียญไปแสนเหรียญไปล้านเหรียญถึงไม่ค่อยเห็นเหตุผลง่ายๆครับคือมันไม่ใช่อะไรที่สามารถทำซ้ำได้เพื่อนๆอย่าไป ยึดติดหรือว่าอย่าไปหลงกับภาพตรงนั้นนะครับอย่าไปหลงกับภาพตรงเปอร์เซ็นต์ตรงภาพของเงินนะครับ 1,000% 10,000% แต่ว่าเงินต้นคือ10เหรียญหรือ100เหรียญ มันทำได้ก็จริงในเงินทุนที่ขนาดน้อยๆแต่พอเงินทุนเราเยอะขึ้นเราไม่สามารถที่จะมีสภาวะอารมณ์หรือสภาวะจิตใจที่จะไปรองรับการที่จะเอาเงิน 1,000 เหรียญหรือว่า 4,000 5,000 เหรียญหรือว่า 10,000 เหรียญเนี่ยไปขยายหรือว่าไปเล่นแบบ all in ให้มันขึ้นไปเป็นถึง 100,000 เหรียญ หรือว่า 2-3 แสนเหรียญนะครับมันน้อยมากที่เราจะเห็น ถูกไหมและมันยากต่อการทำซ้ำนั่นเองนะครับมันยากต่อการทำซ้ำดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่ค่อย ยั่งยืนแล้วกันผมก็เคยเห็นหลายๆคนนะคือเข้าวงการมาด้วยกันนะครับ โอเคโชว์กำไรเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทุกวันนี้นะครับก็เลิกเทรดไปแล้วก็มีออกจากวงการไปแล้วก็มีทั้งที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาโชว์กำไรเยอะทำไมเราถึงเทรดไม่ได้ทำไมเราถึงได้แค่นี้เราอยากได้แบบเขาเราอยากได้แบบ100% 1,000% ได้แบบนั้นเหมือนเขาแต่ทุกวันนี้คือ เขาก็ออกไปแล้วนะครับไม่ได้ออกไปทำอะไรที่มันแบบว่าดีกว่านะแต่ก็คือกลับไปใช้ชีวิตแบบคนปกติที่ไม่ใช่เทรดเดอร์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันคือสิ่งที่ตอบตรงนี้ได้คือมันไม่ได้ยั่งยืนนะครับถ้าวันหนึ่งเรา ล้ม แล้วเรายังไปทำเดิมแบบเดิมมันจะบานปลายนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าเอา100เหรียญมา bet เราสามารถทำ100เหรียญ ไปเป็น 1,000 เหรียญหรือว่า 4-5,000 เหรียญได้ และในครั้งต่อๆไปถ้าเราเอา100เหรียญมาบางที100เหรียญนั้นมันอาจจะศูนย์ไปศูนย์ไปศูนย์ไปเรื่อยๆหรือจนถึงบางคนคือ สามารถทำ100ไปหมื่นแล้วยังไม่ได้ถอนหมื่นด้วยซ้ำ กลับมาที่เดิมหรือว่ากลับมาหา100มาเติมใหม่ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่อยากจะ ให้เราเริ่มต้นแบบนั้นให้เราเริ่มต้นแบบ high risk แล้วค่อยขยับ risk ลงยังดีกว่าการที่เราไปเริ่มต้นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พอพอร์ตเราเริ่มโตจากการที่เราทำแบบแรกๆมาแล้วนะครับใจเรามันจะโตขึ้นเองนะครับใจเรามันจะโตขึ้นเองและจำนวนเงินทุนเราก็จะโตขึ้นด้วยนะครับจำนวนเงินทุนเราก็โตขึ้นด้วยและแน่นอนว่าไอ้ความรู้เนี่ยนะครับที่เรามีเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะถึงจุดที่อิ่มตัวแล้วกันผมเรียกว่าเป็นจุดอิ่มตัวนะคือ มันเพียงพอต่อการที่เราเทรดแล้วบางทีถ้าเราเทรดมาเป็น full time ได้ระดับหนึ่งเราจะรู้แล้วว่า โอเคจริงๆใช้แค่นี้เอง อย่างอื่นบางอย่างเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยเราเรียนเยอะมากมายเรียนทุก ศาสตร์ทุกศิลป์เลยนะครับ แต่ พอถึงเวลาที่เราเอามาใช้งานจริงเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับเราเหลือสิ่งที่เราหยิบออกมาใช้แค่ไม่กี่อย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย knowledge มันจะเริ่มคงที่ละสิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อไปคือเรื่องของ ใจเราครับ เราต้องพัฒนาใจให้เราให้มันโตขึ้นตามขนาดพอร์ตของเรา เพราะว่า พอขนาดพอร์ตมันโตขึ้นแน่นอนว่าอารมณ์ อะไรหลายๆอย่างที่เราต้องแบกรับหรือว่าภาระอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องแบกรับกับขนาดพอร์ตที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองเนาะก็อาจจะเป็นคำที่ทุกคนเคยได้ยินแหละนะครับว่า ขนาดพอร์ตต่างกัน 1% ก็ไม่เท่ากันนะครับขนาดพอร์ตต่างกัน 1% ไม่เท่ากันหมายความว่าไงอ่ะก็หมายความว่าตอน100เหรียญอ่ะ เราเล่น 1% โดยที่เราไม่รู้สึกอะไรเล่น 10% โดยที่เราไม่รู้สึกอะไรแต่พอเรามาพอร์ตหมื่นเหรียญหรือว่าพอร์ตแสนเหรียญเนี่ยนะครับ 1% อ่ะมันมีขนาดใหญ่มากๆบางทีมันใหญ่เกินใจเราด้วยซ้ำพอเรากดไป เรา risk เหมือนเดิมนะเรา risk เหมือนเดิม risk เดียวกันกับระบบที่เราเคยเทรดมาแต่ทำไมเรามีอารมณ์ร่วมเรามีความรู้สึกร่วมเรารู้สึกว่าการสูญเสียนั้นเนี่ยมันทำให้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกอะไรหลายอย่างมันทำให้เราเป๋ไปหมดนะครับนั่นแหละมันคือการที่ใจเรามันใหญ่ตามไม่ทันพอร์ตนะครับ ใจมันใหญ่ไม่ตามไม่ทันพอร์ตนะมันเลยทำให้เรามีอารมณ์นะครับมันก็เลยทำให้อะไรหลายอย่างเริ่มเสีย ทีนี้เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเทียบกันเนี่ยนะครับ ขนาดพอร์ต100เหรียญเนี่ยถ้าเรา risk 1% ก็คือ1เหรียญมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหม30 บาทนะครับแต่ถ้าพอร์ตหมื่นเหรียญแล้วอะเรา risk 1% มันคือ 3,000 นะครับ 3,000 สำหรับบางคนคือเยอะถูกไหม 3,000 สำหรับบางคนคือเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะเริ่มบริหารจากเล็กๆแล้วค่อยๆขยายจิตใจเราไปด้วยนะครับเพราะผมเองคือ เคยใจโตไม่เท่าพอร์ตนะครับตามไม่ทันพอร์ตพอเรามาใช้หลอดเยอะเราก็ใช้พอร์ตเยอะแล้ว มันรู้สึก เขวในการเสีย2ครั้งทั้งที่จริงๆแล้วคือเสีย risk แค่ 2% แต่เมื่อก่อนเสียเป็น 10% เรายังปั้นกลับมาได้ แบบ20เท่า30เท่าอะไรเงี้ยเนาะจากพอร์ตเล็กๆนะแต่พอเราพอร์ตใหญ่อะ เราเสียแค่ 2% เรารู้สึกว่าทำไมมันยากทำไมมันท้อทำไมมันเหนื่อยนะครับนั่นแหละคือใจเราอะสภาพจิตใจของเรามันโตไม่ทันพอร์ตนะครับหรือว่าโตไม่ทันขนาดพอร์ตนั่นเองดังนั้นผมเลยอยากจะให้ฝึกไปพร้อมๆกันทั้งสมองกับทั้งใจอะนะ โอเคก็เลยเป็นที่มาของการที่ผมอยากจะเน้นย้ำระบบที่ดีที่สุดสำหรับการปั้นพอร์ตนะครับไม่ใช่การ betting ไม่ใช่การ all in นะครับแต่เป็น consistency นะครับหรือว่าการทำกำไรให้ได้อย่างสม่ำเสมอเป็น profit per month มากกว่านะครับหรือว่า per week ก็ได้แล้วเราค่อยนำส่วนต่าง ที่มันเกิดขึ้นจากการที่มากกว่าตรงนี้เนี่ยนะครับหรือว่าแบ่งจากเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถทำเป็น consistency port consistency เนี่ยเอาไป betting หรือเอาไป all in นะครับไม่ใช่การที่ มุ่งแต่หวังจะ all in หรือว่าหวังจะแบบ big win อย่างเดียวนะครับ เราทำ consistency ก่อน หรือว่าทำความสม่ำเสมอให้มันสม่ำเสมอให้ได้ก่อน แล้วค่อยบริหารจัดการจากตรงนี้นะครับ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ อย่างในภาพเนี่ยผมยกตัวอย่างแค่ 5%ถูกไหม จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่แหละสำหรับบางคนมันคือเยอะนะครับ ในการทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือนนะครับ ลองสังเกตดูก็ได้ว่า นักลงทุนรายใหญ่นะครับ ใหญ่ๆ ระดับโลกเขาทำกำไรกันเขานับเป็นรายปีด้วยซ้ำนะครับ ปีละ 30% 40% เขาถือว่าเยอะมากแล้ว หรือว่าปีละ 20% แบบสม่ำเสมอเขาถือว่าเยอะมากแล้ว แต่การที่เราทำ 5% ทุกๆเดือนได้นะครับ มันไม่ได้น้อยนะครับ มันเยอะมากๆนะครับ แต่เรารู้สึกว่าแค่ 5% มันไม่พอกิน มันไม่พอใช้ ถ้าเราเทียบกับเงินทุนใช่ไหม เราอยากได้อะไร เราอยากได้เดือนละ 100% เราอยากได้เดือนละ 200% 300% นะครับ ซึ่ง มันทำได้ไหมมันทำได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้จะทำได้บ่อยๆนะครับ ดังนั้นผมเลยอยากจะให้ทำในสิ่งที่มันทำได้บ่อยๆก่อน แล้ว เอา อะไรก็ได้นะครับ ตรงนั้นเนี่ย ไปทำในสิ่งที่มันแบบ high risk high return นะครับเอาไปลงเหรียญเอาไปลงทุนในอย่างอื่นที่มันมีโอกาสทำให้ผลกำไรมันเติบโตอย่างมหาศาลได้ในทีหลังนะครับ แต่เราต้องมีสิ่งที่มันเป็นตัว main หลักของเรา หรือว่าเป็นตัวพอร์ตหลักของเราในการทำกำไรตรงนั้นเนาะซึ่งเดี๋ยวผมเปิด พอร์ตที่ผมทำการบันทึก journal ให้ดูด้วยนะครับ ลองยกตัวอย่างอย่างตรงนี้ในขนาดพอร์ต 100 เหรียญนะครับ ขนาดพอร์ต 100 เหรียญเนี่ย ถ้าเราทำ profit 5%มันคือ 5 เหรียญ มันดูน้อยใช่ไหมครับ แต่เราลองคิดดูว่า โอเค ถ้าเราใช้ในวิธีของการใช้ high risk ในตอนต้นนะครับ high risk แล้วเราค่อยขยับ risk ลงอ่ะ 5%นะครับ แล้วพอร์ตเราใหญ่ขึ้นเป็นหมื่นเหรียญ 5%มันคือ 500 เหรียญแล้วนะครับ ก็คือ 15,000 แล้วนะ พูดถึงคือก็เงินเดือนขั้นต่ำถูกไหมถ้าเราคิดง่ายๆเลยนะ ก็คือ เงินเดือนขั้นต่ำของการสตาร์ทอะนะครับ ก็ 15,000 แล้วถูกไหม เพียงแค่เราทำ 5%แค่นั้นเอง แต่เรามีความรู้มากๆนะครับ มากถึงขั้นที่แบบสามารถที่จะไป สอบ firm แล้วนะครับ หรือว่า มีกองทุนเป็น fund หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่มีเงินเข้ามาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มีเงินเก็บระดับหนึ่งแล้ว เราก็สามารถที่จะเอาเงิน 100,000 เหรียญนะครับ 5%ก็ ประมาณ 150,000ถูกไหมโดยประมาณนะผมคูณเลขง่ายๆนะครับ เห็นไหมก็ 150,000 per month นะครับต่อเดือน อันนี้ก็ง่ายๆแล้วนะ แล้วถามว่าไอ้แสนเหรียญเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีแสนเหรียญหรือไหมถ้าเป็นพอร์ตตัวเองเนาะถ้าเป็นพอร์ตตัวเองก็คือผมไม่ได้บอกให้เอาแสนเหรียญมาฝากไว้ในโบรกหรืออะไรเลยที่เรารู้สึกไม่มั่นใจนะครับคือถ้าเราจะเอาทั้งก้อนเลยมาฝากไว้ในโบรกที่เรามั่นใจเลยเราก็ต้องตรวจสอบโบรกเกอร์ดีๆนะครับว่าเขามี tier ไหมแล้วเขามีการรับประกันเงินทุนไหมมีการแยกเงินทุนของเราจากตัวของ กับบริษัทไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องไปเลือกเอาซึ่งตรงเนี้ยของ Eightcap มีนะครับเรื่องของการรับประกัน เงินทุนนะครับแล้วก็มีการแยกเงินลงทุนของนักลงทุนออกนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยนะ เราก็แบ่งออกมานะครับซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ เคยผิดหวังกับโบรกที่มีการปิดหนีหรืออะไรเยอะแยะมากมายเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะไม่เอาทั้งหมดหรอกนะครับ ผมก็จะแบ่งมาเป็น risk สมมติว่าผม risk 1%ผมก็อาจจะถอนจากตรงนี้มา 10%เรา 10%มาฝาก แล้วก็เล่นไม้ละ 10%นะครับ งงไหมเพราะว่า 10% ของเงินฝากมันก็คือ 1% ของเงินทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ แต่ถ้าเรามีความสามารถเราใช้ firm อย่างผมก็มีพอร์ต firm พอร์ตกองทุนนะ ผมก็ใช้ firm เอานะครับแล้วก็ pay out ตามนั้นนะครับ เห็นไหมเราก็แค่ทำแค่นี้ให้มันได้สม่ำเสมอ เราก็จะสามารถที่จะ pay out ออกมาได้อย่างสม่ำเสมอแล้วเช่นกันนะครับ โอเคเนาะก็อันนี้มันคือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับว่า เราอย่าเพิ่งไปมองภาพกำไรมหาศาล อย่าเพิ่งไปมองเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะๆ หรือว่าอะไรที่มัน มากมายในโซเชียลในทุกวันนี้นะครับ การทำกำไรให้ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ มันก็สามารถ ทำให้เรา มีรายได้หรือว่าเป็น full time หรือว่าออกมาเป็น full time ได้เช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไอตัวของ journal ของ firm ให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นบันทึกนะครับของปีนี้นะครับ เริ่มปีใหม่มานะครับ ก็ผมจะแยกออกเป็น SMC กับ ICT เนาะคือระบบเทรดที่ผมพัฒนาอยู่นั่นแหละนะครับ อันนี้นะครับคือพอร์ตของ SMC เนี่ยอยู่ที่แสนเหรียญใช่ไหมครับ100,000เหรียญเพื่อนๆลองดูนะครับ คือผมทำ profit มาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ตีไป 10%เนาะ win rate อยู่ที่ประมาณ 61%นะครับ เห็น risk ผมไหม risk ผมเนี่ยนะครับผมใช้ risk แค่ 0.3%ถึง 0.25%เอง คือน้อยมากนะ ใช้แค่ 0.25 นะครับ แต่เราเน้นความสม่ำเสมอ แล้วก็ ใช้ เรียกว่าไงดี ใช้ RR แทนนะครับตรงเนี้ยก็อ่ะ risk เท่าไหร่นะครับ risk นิดเดียวนะครับ RR ก็แบบเนี่ย1ต่อ3นะครับ เราก็ตีไป1ต่อ3นะครับ ผมก็ทำการจดบันทึกไว้เนาะ อันนี้ก็ถ้าทุกคนสามารถจดบันทึกได้ก็จดนะครับ เนี่ยผมใช้ RR ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้ risk ที่น้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ ขนาดพอร์ตเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องการที่จะรักษาเงินต้นเงินทุนเนาะ แล้วก็เพิ่มจำนวนไม้ในช่วงที่มันเป็น worst case นะครับ เห็นไหมมี break even มี loss มีอะไรปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะ เพราะว่าพอเราเงินทุนเราเยอะขึ้นอะหลอตเราไม่จำเป็นต้องเท่าเดิมนะครับ เออไม่ใช่สิ risk เราไม่จำเป็นต้องเท่าเดิม เราสามารถที่จะลด risk ต่ำลงได้ อันนี้ก็เป็น ตัวของ ICT เนาะ ICT ผมก็เหมือนกัน ICT ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ ICT อยู่ 71%ผมใช้ risk ที่ 0.5 fix risk 0.5 นะครับ แล้ว TP ผมก็ fix เหมือนกันเนาะ ผมใช้ RR ที่ ไหนล่ะนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้อยู่ 2.5 ถึง 3 แค่นั้นเองนะครับ ใช้ 2.5 ถึง 3 แค่นั้นเอง ตัวนี้ก็กำลัง pay out แล้วนะครับ 4,000 เหรียญนะ เห็นไหม คือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้ risk เยอะๆ หรือว่า RR เยอะๆ มหาศาลก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวของ ระบบเรามีปัญหา หรือว่าเวลาเราแพ้มา มันก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับแล้วเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองวนลองคิดดูนะครับ ตั้งเป้าหมายของเราไว้นะ อย่างตัวเนี้ยเป้าหมายของเราเนี่ยเราลองทำอย่างต่อเนื่องดูซิสัปดาห์ละ 5%ได้ไหมเยอะไปเปล่านะครับหรือว่าสัปดาห์ละ1%นะครับลองดูสัปดาห์ละ1%เดือนหนึ่งก็4%นะครับแค่นั้นก็พอละถ้ามันได้1%เราก็อาจจะหยุดแล้วก็นั่งดูกราฟไปนะครับ ไม่ต้องพยายามเทรดเยอะไม่ต้องพยายาม ปั้นหรือว่า betting เยอะนะครับ ยิ่งเรา bet เท่าไหร่หรือว่าเรา all in เท่าไหร่เราสูญเสียทุนไปมากเท่าไหร่ มันยิ่งส่งผลต่อจิตใจ แล้วมันยิ่งทำให้เราท้อมากขึ้น เราจะรู้สึกเหมือนเราเติมเงิน ให้กับตลาดนะครับ เหมือนหาเงินมาทำงานมาเพื่อที่จะเติมพอร์ตอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ลองค่อยๆทำความสม่ำเสมอเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเราสม่ำเสมอได้เนี่ย เราก็จะมีโอกาสอีกหลาย ๆ อย่างที่จะเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะโอเคไปสอบ firm ได้นะครับ เราสามารถที่จะเริ่มมี performance ในการที่จะไปขอเงินทุนนะครับ หรือว่าจะมี ทีมงานอื่นติดต่อเข้ามาให้เราบริหารเงินให้เขาเนาะ แต่ว่าผมไม่แนะนำพวกนั้นนะ เพราะว่า มันเสี่ยงนะครับ แล้วก็การแบกรับ เงินของคนอื่นอ่ะ มันส่งผลต่ออารมณ์นะครับ เราเทรดด้วยเงินของตัวเอง เราเทรดด้วยพอร์ตของเราเองเนี่ย อันนี้สบายใจที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการ ผิดกฎหมายหรือว่าผิดอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมจึงอยากจะเน้นย้ำเพื่อนๆเนาะว่าลองฝึก หน้าเทรด ลองทำให้การเทรดของตัวเองเนี่ยนะครับ มันเกิดความสม่ำเสมอนะครับทำซ้ำๆ win rate ไม่ดีไม่เป็นไรนะ win rate ไม่ดีไม่เป็นไร เพียงแต่ว่าเราลองดู profit สิอ่ะเฮ้ยถ้า win rate มันต่ำ RR เราได้ แล้ว profit มัน performance มันโตมันได้นะครับ เราก็ ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ บางทีเราไปยึดติดกับ win rate มากนะ เหมือนที่ผมบอกว่าบางทีเราอยู่ในการศึกษาที่ มันต้องตอบถูกนะครับเออต้องตอบถูก มันต้อง มีอะไรมาพิสูจน์สูตรนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันทดแทนกันได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากตรงนี้ไว้แล้วกัน ก็สำหรับเนื้อหานี้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ ผมจะได้รู้ว่าโอเค เพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ ชอบเรื่องของ mindset ผมจะได้มาทำเนื้อหาแบบนี้ต่อไปอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับในการเทรดเนาะก็แนะนำเป็นโบรกเกอร์ Eightcap นะครับโบรกเกอร์เทรดทองคำที่มีสเปรดเฉลี่ยเพียงแค่ 12 จุดโดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติม และยังมีความน่าเชื่อถืออีกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะสามารถเปิดบัญชีทดลองหรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ออกซี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ